ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าเขมร ชาวบ้านร่ำลือกันถึงสะพานไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในป่าลึก มีคำบอกเล่าว่าในยามค่ำคืนสะพานนี้จะปรากฏรอยเท้าของวิญญาณทหารเก่า ผู้ที่ถูกสังหารในสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อน ใครที่เห็นรอยเท้านั้นจะถูกคำสาปให้พบจุดจบเช่นเดียวกัน หากทว่ามีชายคนหนึ่งนามว่านบซึ่งไม่เชื่อในเรื่องเล่าพื้นบ้าน เขายังคิดว่าเป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่ชาวบ้านใช้ข่มขู่คนอื่นให้กลัวการเดินเข้าป่าลึกในยามวิกาล คืนหนึ่ง นบตัดสินใจออกเดินทางตามหาและพิสูจน์ความจริง เขาเตรียมอุปกรณ์เดินทางไปถึงสะพานลับที่ถูกเล่าลือ เสียงนกกาและสัตว์ป่าดังก้องราวกับเตือนให้เขาหยุด แต่เขายังคงเดินเข้าไปยังสะพาน ทันทีที่ก้าวแรกสัมผัสแผ่นไม้เก่า สัมผัสได้ถึงความเย็นชาที่ผิดปกติ เมื่อเขาก้าวเข้าไปเรื่อยๆ ความมืดเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาจนทำให้รอบข้างดูน่ากลัวขึ้นทุกที เขายืนมองไปที่ปลายสะพาน เห็นเงาดำของชายใส่ชุดทหารยืนอยู่ แสงจันทร์ส่องผ่านหมนอกเห็นเงาสลัวกลาง ชายคนนั้นหันหลังให้เขา ไม่พูดไม่จา นบเดินเข้าไปใกล้ พยายามมองดูให้ชัดขึ้น พลันนั้นเสียงสะพานลั่นดังแครก ก่อนที่ร่างทหารจะค่อยๆ หันมาช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด รอยยิ้มสะเทือนใจแต่ก็เย็นเยือกขมควัน นบขยับถอยหลังด้วยความตกใจแต่สะพานก็เริ่มสั่น มึงคิดจะรอดใช่ไหม เสียงเย็นเยือกของวิญญาณกล่าวกับเขา ทำให้นบเริ่มหันหลังเตรียมจะวิ่งหนี แต่เขาก็พบว่าทั้งสะพานถูกล้อมรอบด้วยหมอกที่ทึบหนาไม่สามารถหาทางออกได้ วิญญาณทหารนั้นค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้ เขารู้สึกเหมือนว่าถูกดึงเข้าสู่บ่วงแห่งความตาย ไม่มีที่หลบหนี ไม่มีทางออกใดๆ ทั้งสิ้น ทหารผู้ตายนั้นชี้มาที่นบและพูดขึ้นว่าทุกคนที่คิดว่าตนเองปลอดภัย ต่างก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่คิดไม่ถึงพลันวิญญาณคนนั้นหายวับไป นบรีบวิ่งกลับทางเดิมแต่สะพานกลับขาดหาย เขาหันไปมองด้านหลังอีกครั้งเพื่อหาทางไปต่อ แต่สิ่งที่เขาพบก็คือเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกซึ่งปรากฏอยู่กลางสะพาน บ่งบอกว่าเขาติดอยู่ในโลกของวิญญาณ และเป็นผู้เดียวที่ต้องอยู่เพื่อรอคอยเหยื่อรายต่อไป นบรู้สึกหัวใจเต้นระรัว เมื่อเงาสะท้อนนั้นไม่ใช่เพียงแค่ภาพของเขา แต่กลับเผยให้เห็นแผลเวอะหวะและรอยเลือดไหลอาบไปทั่วร่างในชุดทหารเก่าแก่ เหมือนกับวิญญาณที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ทันใดนั้น นบเริ่มรู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าแผลพวกนั้นเกิดขึ้นจริงๆ เขาทรุดลงกับพื้น สะพานเริ่มสั่นไหวหนักขึ้น เสียงร้องคร่ำครวญของวิญญาณทหารรายล้อมเข้ามาใกล้ทุกที เขาพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้น แต่ขาเขากลับอ่อนแรง สะพานไม้เก่าที่เขายืนอยู่เริ่มหายไปทีละแผ่น ทีละแผ่น และรอยเลือดของเขาก็เริ่มปรากฏบนไม้ทุกแผ่นที่เขายืนผ่าน เหมือนเป็นการตอกย้ำให้เขารู้ว่าหนีไปไม่ได้ ร่างของเขาถูกดึงเข้าหาเงาที่สะท้อนอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าเขาจะพยายามหลบหนีอย่างไร ก็เหมือนถูกดึงกลับสู่บ่วงแห่งความตายที่หนีไม่พ้น เสียงกระซิบจากเงานั้นดังขึ้นอีกครั้งเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่เหมือนกับข้า จะต้องรอคนอื่นมาชดใช้ เหมือนกับที่ข้ารอเจ้ามาแสนนาน ในนาทีนั้นเอง นบก็รู้สึกได้ว่าตัวเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสะพาน แผ่นไม้ใต้เท้าเขากลายเป็นเนื้อหนังผิวของเขา เสียงลมหายใจเขากลายเป็นเสียงสะท้อนที่สั่นไหวไปทั่วบริเวณ ตลอดเวลาที่เหลือในชั่วกัปกัน เขาต้องรอผู้เคราะห์ร้ายรายถัดไปที่เข้ามาเหยียบสะพานนี้ ตำนานของสะพานไม้ลับกลางป่าเขมรจึงเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องเล่าเรื่องเล่าของชายผู้ไม่เชื่อในคำสาป จนกลายเป็นวิญญาณที่ถูกผูกติดกับสะพานแห่งนั้น คอยต้อนรับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้มเหยียดเยาะและรอยเลือดสดใหม่บนไม้ทุกแผ่น เมื่อเวลาผ่านไป ตำนานของสะพานไม้ในป่าเขมรนี้ก็กลายเป็นคำเล่าขานของชาวบ้าน จากรุ่นสู่รุ่น มีการเตือนให้ระวังอย่าได้เข้าไปยามวิกาล โดยเฉพาะผู้ที่มองว่าเรื่องเล่านี้เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก เพราะจะพบกับชะตากรรมอันน่าสะพรึง หลายปีหลังจากการหายตัวไปของนบ ก็มีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและธรรมชาติของป่าลึกในเขมร ชาวบ้านเตือนพวกเขาไม่ให้เดินเข้าไปยังสะพานไม้ลับ แต่กลุ่มนักสำรวจกลับไม่เชื่อ พวกเขาคิดว่าคำเตือนนี้เป็นเพียงการขัดขวางไม่ให้คนนอกเข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่ คืนนั้น กลุ่มนักสำรวจตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่า พวกเขาเดินตามเส้นทางที่ได้ยินมา และไม่นานก็พบสะพานไม้ที่ดูเก่าแก่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ที่ขึ้นรอบข้างอย่างแน่นหนา เสียงใบไม้สั่นไหวตามแรงลม เสียงนกร้องขับขานสร้างบรรยากาศชวนให้ขนลุก เมื่อนักสำรวจคนแรกก้าวเท้าลงบนสะพาน ก็ได้ยินเสียงสะพานลั่นดังแครกเบาๆ คล้ายกับมีคนยืนอยู่ปลายสะพาน แต่ทุกคนยังคงเดินต่อไป โดยไม่ทันสังเกตว่ามีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงที่พวกเขาเดินผ่านเป็นเงาร่างของชายที่มีบาดแผลเต็มไปทั่วใบหน้า นกวิญญาณที่ถูกสาปให้คอยต้อนรับเหยื่อรายใหม่อย่างไร้ความเมตตา หนึ่งในนักสำรวจเริ่มรู้สึกถึงสายลมเย็นเยือกเหมือนมีอะไรบางอย่างห้อมล้อม แต่พวกเขาก็ยังคงเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงกลางสะพาน รอยเลือดสดๆ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นตามอทางเดิน เสียงกระซิบแผ่วเบาจากรอบด้านดังขึ้น พวกเจ้าทั้งหลาย จะพบกับชะตากรรมเดียวกับข้า นักสำรวจเริ่มหวาดกลัวและพยายามหันหลังกลับ แต่ทุกทางรอบๆ กลับกลายเป็นความมืดและหมอกหนาทึบไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมของพวกเขาเป็นอย่างไร เพียงแต่หลังจากคืนนั้น สะพานไม้นี้มีแผ่นไม้เพิ่มขึ้นทีละแผ่น ทีละแผ่นไม้ที่เปื้อนไปด้วยเลือดสดใหม่ และเรื่องเล่าก็ยังคงดำเนินต่อไป ตราบใดที่ยังมีคนสงสัยในคำสาป ความเงียบสงัดในป่าลึกก็ยังคงรอคอยเหยื่อรายถัดไปเสมอ หลายปีผ่านไป เรื่องราวของสะพานสาปแห่งป่าเขมรกลายเป็นตำนานที่น่ากลัวที่สุดของหมู่บ้าน ชาวบ้านร่ำลือถึงเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่หายไปอย่างลึกลับ คนที่กล้าเล่าเรื่องนี้พูดถึงเสียงกรีดร้องในยามวิกาลและรอยเลือดสดใหม่ที่ปรากฏบนแผ่นไม้ทุกครั้งที่มีวิญญาณใหม่เพิ่มเข้ามา วันหนึ่ง นักข่าวหนุ่มคนหนึ่งนามว่าต้นผู้ที่สนใจเรื่องลี้ลับ เดินทางมายังหมู่บ้านนี้ เขาได้ยินเรื่องราวสะพานสาปมานานและตัดสินใจมาเพื่อหาคำตอบและเปิดเผยความจริง โดยไม่ฟังคำเตือนจากชาวบ้าน ต้นจึงตรงดิ่งเข้าไปในป่าลึกทันที ท่ามกลางความมืดและเสียงลมกระซิบที่ชวนให้ขนลุก เมื่อเขาเดินไปถึงสะพาน เสียงกระซิบแปลกๆ เริ่มดังขึ้นจากรอบข้าง ต้นเริ่มรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนาวเหน็บแต่ยังเดินเข้าไปด้วยความมุ่งมั่น เขาถ่ายรูปสะพานและทำการบันทึกเสียง พลันได้ยินเสียงบางอย่างแทรกเข้ามาในเครื่องบันทึกเสียงเป็นเสียงกระซิบว่าเจ้าจะพบกับจุดจบเดียวกับพวกเขา ทันใดนั้นเอง เขาก็เริ่มมองเห็นเงารางกลาง บนแผ่นไม้ที่ค่อยๆ ปรากฏเป็นภาพอกลุ่มวัยรุ่นที่เขาได้ยินเรื่องราว พวกเขายืนเรียงกันในสภาพที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด รอยยิ้มอันเย็นเยือกปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา เงาของนบยืนอยู่เบื้องหลังพร้อมทั้งเอ่ยว่าเจ้าเข้ามาตามหาความจริง แล้วความจริงก็จะกลืนเจ้าลงไปในนี้ ต้นเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันและแรงดึงที่รุนแรงจากสะพาน พื้นสะพานเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับต้องการดึงเขาลงสู่ใต้สะพาน ในตอนนั้นต้นได้เห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในแผ่นไม้ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวราวกับว่าสะท้อนภาพของเขาในอนาคต วิญญาณของเหยื่อทุกคนที่ติดอยู่ในสะพานนี้ปรากฏตัวรายล้อมเขา ราวกับจะดึงเขาให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสะพานเช่นเดียวกัน เสียงกรีดร้องของต้นดังไปทั่วป่า แต่กลับไม่มีใครได้ยิน เสียงสะพานดังลั่นแคร่กอแคร่กอ รอยเลือดของต้นซึมลงบนแผ่นไม้ และร่างของเขาก็จมหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงกล้องถ่ายรูปที่ตกอยู่บนพื้นดินเบื้องล่าง หลังจากนั้นไม่นาน นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่าพบกล้องถ่ายรูปที่พื้นดิน เมื่อลองเปิดดู พวกเขาพบรูปสุดท้ายที่ต้นถ่ายไว้เป็นภาพอของสะพานที่เต็มไปด้วยเงาวิญญาณที่กำลังยืนมองกล้องอย่างเยือกเย็น รอยยิ้มแฝงความเงียบงันของนบและเหยื่อทุกคนที่เคยเข้ามา สะพานไม้กลางป่าเขมรจึงยังคงเป็นตำนานที่รอคอยผู้กล้าคนต่อไปที่จะถูกดึงเข้าสู่ความตายและกลายเป็นส่วนหนึ่งของสะพานที่ไร้ทางหลบหนี หลังจากการหายตัวไปของต้น นักข่าวหนุ่ม กล้องถ่ายรูปที่บันทึกภาพสะพานวิญญาณก็ตกเป็นของนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้น แต่เมื่อพวกเขากลับออกจากป่า ความรู้สึกหลอนกลาง ก็ตามพวกเขามาเสมอ ทุกครั้งที่ลองเปิดดูรูปในกล้อง ภาพสุดท้ายที่เห็นคือเงาวิญญาณที่มองกล้องด้วยสายตาว่างเปล่าและรอยยิ้มเยือกเย็น เหมือนจะสื่อว่าเจ้าคือรายต่อไป ไม่นานนัก หนึ่งในนักท่องเที่ยวก็เริ่มพบกับเหตุการณ์ประหลาด เขามักฝันร้ายถึงสะพานไม้เก่าในป่าที่มืดสนิท เห็นภาพสะพานที่มีวิญญาณมากมายยืนเรียงรายรอเขาอยู่ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในฝัน ราวกับมีใครบางคนพยายามสื่อสารแต่ฟังไม่ชัด ในฝันเหล่านั้น วิญญาณแต่ละคนดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้เขามากขึ้นทุกคืน จนในที่สุดเขาตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อเต็มตัว หัวใจเต้นแรง พร้อมกับพบว่าที่ปลายเตียงของเขา มีรอยเท้าเปื้อนดินและเลือดจางกลาง ทิ้งไว้เป็นทาง เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆ ฟัง เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเขาแค่จิตตกและอาจจะคิดมากไปเอง แต่ในคืนนั้นเอง เพื่อนที่ไม่เชื่อกลับเป็นคนที่ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงไม้ลั่นดัง แครก แครก ราวกับสะพานเก่าๆ ที่กำลังหัก เขาหันไปมองกล้องถ่ายรูป และต้องตกใจเมื่อพบว่ารูปสุดท้ายในกล้องเปลี่ยนไป ภาพวิญญาณบนสะพานที่เคยปรากฏในกล้องกลับยืนเรียงรายเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้น ทุกครั้งที่เขามองงอ ภาพเหล่านั้นจะค่อยๆ ขยับเข้ามาหาเขา จนแทบจะหลุดออกมาจากหน้าจอ ท่ามกลางความกลัวและความสงสัย กลุ่มนักท่องเที่ยวตัดสินใจคืนกล้องนั้นให้หมู่บ้านที่พวกเขาได้มาเผื่อว่าจะพ้นจากเงื้อมมือของคำสาป แต่ชาวบ้านปฏิเสธ ไม่ต้องการรับสิ่งของที่ถูกวิญญาณสะพานสาปติดตามมา พวกเขาบอกว่าวิญญาณของสะพานจะไม่หยุดไล่ล่าจนกว่าเหยื่อรายใหม่จะถูกดึงเข้าไปในป่าอีกครั้ง คืนสุดท้ายก่อนจะเดินทางออกจากหมู่บ้าน กลุ่มนักท่องเที่ยวเหลือเพียงสองคนที่ยังพยายามหาคำตอบ หนึ่งในนั้นตัดสินใจว่าในเมื่อหนีไม่ได้ เขาจะกลับไปที่สะพานนั้นอีกครั้ง หวังว่าจะเผชิญหน้ากับวิญญาณเหล่านั้นเพื่อหาทางปลดปล่อย เมื่อถึงสะพานในค่ำคืนมืดมิด เขายืนอยู่ตรงกลางสะพานที่เงียบสงัดไม่รู้ว่าเงาของผู้เสียชีวิตทุกคนกำลังล้อมรอบเขาอยู่แล้ว สายลมเย็นพัดผ่านพร้อมเสียงกระซิบจากอดีตดังขึ้นเบาๆทุกคนที่มายืนตรงนี้ จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของสะพาน และแล้วเขาก็กลายเป็นเงาอีกหนึ่งที่ติดอยู่ในสะพาน วิญญาณที่คอยเฝ้าสะพานและสืบต่อเรื่องราวคำสาปแห่งสะพานลับในป่าเขมร ตำนานคำสาปยังคงดำเนินต่อไป เฝ้ารอผู้กล้าคนใหม่ ที่จะมาท้าทายโชคชะตาและกลายเป็นอีกหนึ่งวิญญาณในสะพานแห่งความตาย